โอ้กุศลดลพี่มาพบเจ้า ใจพี่ยังร้อนผารักจริงเพียงหัวใจแดดิ้น ไม่วายเว้นทวินมีสิ้นความรักได้เลย น้ำปิงล้นฝั่ง ดังรักพี่เปี่ยมฤดีแล้วเจ้าเอ๋ย แล้วคงละเลย ไม่เหมือนเอ่ยโอ้สามเชยไม่เคยแนงนาย หน่อยจะครานนานกลับกลายหายชื่น พี่ไม่ไปไหนอื่นจะขอชื่นรักอย่างนี้ อุ๊ยตายอายเขาบ้างสิพี่ จูฝากรักสักที ไว้เป็นสักขีแม่ปิง